ผู้ชมทุกคนทุกท่านมาด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวรถนะครับ จะถ่ายรถสิ <laughs> เดี๋ยวเรามา ไล่อะไรให้ดูกันนะครับ ก็เริ่มจากข้างบนนะครับ ก็จะเป็น มือเบรกอันนี้เป็นสีดำนะผมเปลี่ยนใหม่เพราะว่าอันเก่ามันหักนะครับ เออ แล้วก็น็อตอุดกระจกครับ <coughs> ตัวนี้ได้มาฟรีครับ แต่ตัวนี้ซื้อมาครับ มันไม่เหมือนกันนะครับว่าฝั่งนี้มันหาย มาครับมาดูข้างล่างครับ มาดูข้างล่างครับ ก็อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่ครับ เป็นจานเจาะ <coughs> ลายจุดนะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาใน Shopee นะครับ ประมาณ ร้อยเจ็ดสิบกว่าบาทนะเออประมาณนี้แหละ แล้วก็ แล้วก็ล้อนะครับ เป็นล้อ หนึ่งจุดสองบันไซนะครับ นี่ครับ แล้วก็ โหลดหน้านะครับ โหลดหน้านี่ ก็คือ เหลือแกนนี้เหลือแกนนี้แกนโช้คประมาณเท่านี้ครับ ก็ถือว่าเตี้ยครับ แล้วก็ทำบังโคลนหน้ากดนะครับ ใช้น็อตเบอร์สี่รองตรงนี้นะครับ น่าทุกคนก็น่าจะรู้นะครับ นะ แล้วก็ยางครับเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบนะครับ เป็นแม็กซีดนะครับ นะอันนี้คือสติ๊กเกอร์ผมเองนะ วรังพิรพุทธนะครับ ก็มาตรงนี้ครับ ชิ้นเทาครับ ตัวนี้เป็นของสีตัว สองพันยี่สิบ ครับ เป็นสี สีน้ำเงินนะครับ แต่ว่าผมเอาแค่สี เนี่ยผมเอาแค่สีเทามันมาเพราะผมผมซื้อชุดสีนั้นมาครับ ได้มานั่งคันสี่ร้อยนะ แต่ว่าผมเก็บชิ้นนี้ไว้ผมก็ขายพวกนั้นไปครับ แล้วก็ มาที่ชิ้นนี้ครับ ก็จะเป็นที่จับท่อนะ แต่ไม่ใช่เป็นจับท่อมีเนียมนะครับ เป็น จับท่อที่แบบ แบบมันเป็นสแตนเลสหรือว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ เป็นเหล็กหรือเปล่า น่าจะเป็นอะไรมาเนี่ยแหละ โคตรเบา นะครับ แล้วก็ท่อครับ เป็นท่อรันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ตัว ตัวตัวท่อแข็งนะ ไม่ใช่ตัวไส้แข็งนะครับ เป็นตัวคอธรรมดา คอสวมธรรมดา แล้วก็ดามแค่ตรงนี้ไม่ให้กัน ไม่ให้ไม่ให้มันขาดนะครับ เออ แล้วก็ตัวนี้เป็นโช้คเดิมตัวโหลดครับ โช้คตัวนี้ก็พ่นสีเอานะครับ สปริงโช้คพ่นสีเอา ก็ ถลอกแบบนิดนึง ก็มาที่มาฝั่งนี้ครับ ก็จะเป็น ดุมย่อครับ ดุมย่อตัวนี้ผมได้มาในราคา แปดร้อยสี่สิบ บาทนะครับ ใน Shopee ก็ก็ก็ดีนะครับข้อมันลดราคา แล้วก็ล้อครับเป็นบันไซเหมือนเดิมครับ เป็น หนึ่งจุดสอง นะครับ แล้วก็ยางเป็น สี่สิบห้าทับเก้าสิบ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็อาร์มยุ่นครับ ตัวนี้เป็นอาร์มยุ่นคานกลมครับ ดูสังเกตคานจะเป็นคานกลมนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนมาไปเลย แต่ตรงนี้ผมเอามาติดเล่นๆเลย ก็ย่นประมาณนี้นะครับ สเตอร์ก็เป็นสิบสี่สามสิบนะครับ นะ แล้วก็ โซ่ก็เป็นพระอาทิตย์นะครับ เออ ครับ มาดูข้างบนครับ ก็จะเป็นเบาะเพลิงโคราชครับ ตัวนี้เจ็ดร้อยบาทนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ ให้ฟังเสียงครับ เดี๋ยวผม ขอไปเอากุญแจแป๊บหนึ่ง ก็ มีเท่านี้นะครับเพราะว่าที่เกียจสตาร์ทนะครับ เออเดี๋ยวค่อยฟังครับ ก็ให้ดูครับ ก็ทรงจะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ ครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ